อยากให้มันกัดปาก
เมื่อไหร่จะมานะพวกเด็กๆนี่พามาทัศนศึกษาสงสัยจำเราไม่ได้แต่งตัวไม่ เด็กหาไม่เจอแน่เลย
มาแล้วค่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะครับจะพาไปทัศนศึกษานะครับรู้ป่ะเราจะไปไหนกัน
ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยคนนี้พูดไทยได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้
ว่าอังกฤษอ่ะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปทัศนศึกษากันนะครับเด็กๆคานน้ำนึง พร้อมกันไหมฮะ
พร้อมค่ะ
โอ้ยเสียงไม่พร้อมเลยอ่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เออวันนี้มากี่คนฮะหัวแถวนับ
หนึ่ง
สองสาม
เข้มแข็งแบบทหารครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แบ่งเพื่อนบ้างแบ่งเพื่อนบ้าง โอเคพอปะไปเที่ยวกันเถอะ ตรงนี้มันแบบเป็นป่าเป็นอะไรต้องระวังนิดนึงมันแบบว่าของโบราณโบราณแบบเจออะไรแปลกๆอย่าไปจับนี่แต่ตัวครูเจอมีดนี่เดี๋ยวดู เฮ้ยมียันด้วยว่ะแต่มันเป็นของโบราณยันมันเสื่อมหมดแล้วแหละเราอยู่ในยุคแบบสามพันยี่สิบแล้วเฮ้ยมีดกฤษณากาลีกาลีกาลีกาฟื้อเดซิโกไนชิกาโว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 โอเค มุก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 บริษัท เฮ้ยแต่ว่าจับแล้วแม่งเหมือนมีอะไรแบบสิงเข้าร่างกายว่ะเฮ้ยมันมีคาถาอยู่ตรงนี้ด้วยโอมซีคึบะ
เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ
เย้ที่เชื่อหาย
เขาหายไปไหนเขาหายไปไหน ฮัลโหลนี่ค่ะ
โอมซีบะเป็นไงบอกแล้วคาถา อ้าวไปไหนกันหมดวะแอบหนีไปตอนไหนวะอันตรายเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยเด็กไปไหนกัน เด็กอยู่ไหนกันเหนื่อยก็เหนื่อยไม่มีอะไรกินด้วยร้อนด้วยในป่าในเขา
อูกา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 กาเบกี วกูกวางกีกากบกวางกวางกวางกบอูกาอูกี กวางไปเกียอูกา กาเกกาอูกี เกกาเกเกียวกงกวนเกกอกงกวนกงแกงกกีอูกาอูกา อูกาอูกากีอูกาอูกาอูกาเกอูกา
อูกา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  อูกาอูกา
อะไรวะ
อูกา
เก้าเก้า ฮะเฮ้ยอูกาอูกา
หิว
หิว หิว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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
หิวครับ
ได้เหมือนกัน
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้โอ้แวะแวะชมบ้านเราก่อนก็ได้ครับ
ก็กำลังก่อไฟพอดีเลยจะทำอาหารครับผม
หิวครับ
แล้ว มาจากไหนครับเนี่ยแต่งตัวไม่รู้ไม่คุ้นหูคุ้นตา
เมืองกรุงฮะ
เมืองกรุง
เมืองกรุงคืออะไร
ฮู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  ฮูฮูฮู ฮู
อูกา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 
มึงก็วนไปเนี่ยแม่พึ่งไง มึงแต่งเป็นคนป่าให้เหมือนแม่พึ่งฮะ
ไม่รู้มันเตียกูอย่างเงี้ย
หิวเนี่ยหิว
หิว
โอ้หิว
ใช่เกิดหิวเราก่อไฟไว้แล้วเรียบร้อยแล้วไปหาซี่โครงมาวันนี้เรากินซี่โครงกัน
ในป่าเลยนะ
ใช่
นายออกไปข้างนอก
เรา
เห็นปากซอยนายเลี้ยวซ้ายเจอช้างโขงหนึ่งใช่ปะเลี้ยวขวานายเจอแมคโครนายไปซื้อมา
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเรียกกลับมานะเดี๋ยวเราซ้อมวงกันรอ
อูกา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 
ต้องมาหาซี่โครงในป่าเด็กๆก็หายไปเพื่อความอยู่รอดเราต้องสู้เฮ้ยเรามาถึงแหล่งแล้ว ช้อน ปึ๊บมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยของดีโคตรสดอ่ะช้อนขึ้นมาแบบว่ามีแพ็คน้ำหนักให้ด้วยอ่ะ สยามแมคโครของดีครับไปเราไปให้คนป่าอูกาดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยหาได้ด้วยเหรอ
ซี่โครง
ไปเจอที่ไหนมาหนู
ไปเจอมาตรงนู้นข้างนา
แล้วมีถุงพลาสติกด้วยเหรอไปเอามาจากไหน
ถุงพลาสติกไม่พอมีป้ายบอกราคาด้วย
แมคโคร
อ๋อเดินไปตามที่บอกใช่ไหม
โอเคหิวมากใช่ไหม
โอ้มากครับ
นี่เรามีพ่อครัวของเราสามารถทำอาหารได้เก่งมาก
เจ้าเคยกินแมมมอสไหม
ไม่เคยครับ
ข้าก็ไม่เคยเหมือนกัน
แล้วพูดทำไม
ก็อยากอยากจะถามไงว่าเคยกินหรือเปล่า
บ้านเรามีไงยุคยุคยุคเรา
อย่างอย่างยุคเราที่เรามาเนี่ยเขากินอะไรกัน
เป็นแมลงฮะเป็นแมลงอัดแคปซูลแบบกินปุ๊บแล้วก็อิ่มเลย
ยุคเรานี่กินตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะพอสมัยใหม่นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ
อย่างต้องเล็กลง
แล้วดื่มน้ำไหมยุคนู้นดื่มน้ำไหม
ก็เป็นแคปซูลเหมือนกันเป็นแคปซูลไม่ใช่น้ำเป็นแคปซูล water water
ไม่ใช่น้ำ
กินแล้วแก้แก้กระหายกันตัวนี้
ใช่กินแบบเสริมเข้าไป
เฮ้ยทำกันเถอะทำกินกันเถอะ
มาดีกว่า
น้ำจะเดือดแล้วน้ำจะเดือด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโลโก้ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารายการอะไรคุณบอกก่อนคุณบอกก่อน
รายการครัวไรอ่ะครับ
ยุคเจ้านี่มีการถ่ายทำอะไรแบบนี้ไหมยุคเจ้าอ่ะ
มีมี
ของเราต้องถ่ายตลอดนะ
เออยุคยุคข้านี่มีนะ
ไม่มีเงินไม่ไม่มันใช้หาหาเงินไง
ใช่ใช่ใช่
เจ้ามาจากปีอะไรนะ
สามพันยี่สิบ
ที่เราอยู่เนี่ยยังไม่นับเลยเนี่ย
ไม่นับ
ยังไม่เริ่มต้นคริสตศักราชเลย
ใช่ที่คุณมาเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วผมก็เป็นคนสร้างประวัติศาสตร์ได้ดิเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง
คุณมีสมุดหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวจบเลย
สร้างไม่ได้แล้ว
ไม่สมุดมาอะไรก็ได้ไปเล่าต่อได้
เอาสมุดมาไม่มีปากกาจบอีก
เดี๋ยวนี้ก็เล่าเพี้ยนไปแล้วทีนี้
เอาเหอะทำสักทีเหอะ
มา
เอ้ยขอขอน้ำล้างซี่โครงหน่อยครับ
อ่าล้าง
เอาเป็นแคปซูล
เรา
ไม่ต้องยกกูใช้น้ำ
เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำเครื่องปรุงเราโต๊ะมาตั้งก่อนไหม
ไม่รู้ใช้นี่ไง
เอาใช้นี่เลยเหรอโอเคโอเค
เออเรา
ยุคเจ้านี่เลี้ยงหมูไหมเลี้ยงสัตว์ไหม
เป็นตัวอ่อนฮะ
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรมาบ่อยนะ
ตัวอ่อนฮะตัวอ่อนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณมาได้ยังไงเนี่ยคุณ
ไอ้นี่ไง
นี่นี่นี่แล้วกาโวนี่
ไหนคุณคุณท่องอย่างคุณท่องมาได้ยังไงอ่านออกได้ไงไม่รู้เนี่ย
มันเขียนว่ากฤษณากาโวโอมมาสังคือ
เฮ้ยไปแล้วแล้วที่โครงใครอยากกินวันนี้
อุตส่าห์ไปหามาด้วย
เรามาซ้อมซ้อมมันต่อดีกว่า
แล้วไง
ไม่เป็นไรเราต้มไปงี้แหละเราเราไอ้นี่นั่งซ้อมตีเล่นกันฉันจะทำยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยโป๊ะเฮ้ย
ตึงตึงตึงโป๊ะ แรกเคยดึงดึงดึงปลงปลง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าไปไหนมา
ไง
มึงตกใจอะไรขนาดนั้น
ใจพี่คนเนี้ย
เอาเดี๋ยวก่อนมึงกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอมึงไม่กลับบ้านกับช่องมึงอะ
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
อะไรอะ
อะไรอะ
ผมไปหาซี่โครงมา
เนื้อด้วยถามนี่เลยมึงไม่ไปหาแดกชาวบ้านมึงกลับมีทำไมอะ
ไม่ที่บ้านมีแต่ครับสู
มันไม่มีแบบนี้ไง
สำเร็จเขาคิด
คือมันรู้แล้วไงว่ากลับง่ายก็เลยมาใหม่
เอาตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ยังต้มนะรอให้มันเปื่อยก่อน
ระหว่างรอต้มเรามาทำ
ต้องทำน้ำซอสไว้หมักไว้ทาเวลาย่าง
งั้นไอ้คนยุคใหม่มานี่ท่านมานี่มาทำการทำซอสดีกว่า
มา
ทำไงอ่ะ
แป๊บนึงโทรตามเด็กกับซอสไปก่อนน้องๆเอาซอสมาเลยนี่เห็นไหมโทรตามมาได้อย่างนี้เลยนะ
อ๋อนี่คือปรุงที่ปรุงซอส
เด็กห้องผมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายคล้ายคล้าย
แล้วอยู่กันอย่างนี้เจ้าไม่มีครอบครัวไม่มีแบบสาวไว้ข้างกาย
ไม่เอาบนโลกใบนี้มีแค่พวกเราสี่ห้าคนเนี่ย
คนแรก
นี่ปะนี่อดัม
อดัมอันนี้อดัมลุงดำน้าดำอูดำ
ดำแล้วมีพี่ดำน้องดำ
ชื่อดำหมดชื่อดำหมดเรียกง่ายดี
แล้วอนาคตรู้จักไอ้นี่ว่าช่องบ้านดำโปรดักชั่นอะไร
มีอยู่
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เขากำลังคิดอยู่
คนดูไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ายังมีอยู่
อะไรว่าเจาะกลุ่มเป้าหมายเจาะกลุ่มเป้าหมายรถมอเตอร์ไซค์
ยังทำออกไปเรื่อยๆยังต่อเนื่องอยู่ หรือว่าช่องนี้
ช่วยกันดูช่องกูหน่อย ไอ้พวกที่ไม่ทำไอ้
แล้วดูเผ่าเรามีใส่เสื้อขาวอยู่คนเดียวไม่เอามาไหน
มึงไปหาเรื่องมาจากไหนวะ
อะไรเนี่ย
ลูกศิษย์มันเมื่อกี้กูเดินผ่านกูหยิบเสื้อนะ
ไม่ได้มาด้วย
เออลูกศิษย์ไม่ได้มา
กูเข้าไปในมีดเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้สัตว์เก่งเกิน
ไปท่องว่าอะไรถึงถึงถึงไปได้อ่ะ
โอมวายอีบุงมังเฮสเสาไฟสกดาโอมสีสวาโฮ
นี่คือของแท้นะ
อ๋อนี่คือคาถาเต็มฉบับ
ใช่เขามีเบอร์โทรนะเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดเตอร์โทรคดีให้อีเจ็ดยับ
เบอร์โทรเขา
เรียกเบอร์โทรเขานะ
เข้ารับพอดี คนร้าย
สุดยอด
แต่ทางคลิปมีแค่นี้แหละ อันนี้ไว้ทำอะไรใบโรสแมรี่เนี่ยใส่ด้วยป่ะหรือว่า
ใส่ไปเลยดีกว่า
ใส่เลย
เดี๋ยวค่อยโปะตอนย่าง
โปะตอนย่าง
อะไรของมึงเนี่ย
เออเขาตลอด
ไปหมด
support กัน
โปะตอนย่างก่อนย่างก่อนย่าง
ทำจิ้มได้แล้ว
แล้วไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำหมัก
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเราดีใจตบมือมันคนสมัยใหม่
อะไร อ้าวไม่ไงวะ อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาดีกว่าเจ็บเจ็บไหล่
เสียงกูทำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เออทำไม่ได้
เออมึงนึกถึงเพื่อนบ้างอ่ะ
มึงจะบูลลี่กูทางอ้อมมันเนี่ย
เออใช่บูลลี่เพื่อนทางอ้อม
ไอ้
ไม่ได้
โอ้ยป้องยกขาไปดิไม่เอา
ไม่เอาไม่ดีข่าวไม่ดี
ง่ายๆหน่อยดิ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้มันเปียกไม่ไม่ไม่ต้องพยายามหรอกนิ้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมมือเหมือนเดิมแหละ
เออ
โอเคเสร็จแล้ว
เสียงดังอลังการ
งั้นเดี๋ยวเรารอไอ้เนี่ยครบเวลาของมันแล้วขึ้นมาหมักแล้วย่างเลย
อ่ะรอนะครับข้ามไปเลย แล้ว
อูกาอูกาอูกา
อ้าวขายอะไรป้า ป้าป้าขายอะไร
ไอ้ส้มตำส้มตำ
ไหนส้มตำไม่เห็นมีมะละกอ
ก็ไม่ได้เอามา
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเอาไว้ป้าทำไมแล้วมึงจะขายได้ไงล่ะ
จะขายทำไม
ก็ไม่อยากขายอะทำไม
เอาคิดว่ารู้มึงจะขาย
โดนจี้อย่างเงี้ยเป็นกูไปไม่เป็นเหมือนกัน
ยอมเถอะเชื่อกูยอม
ยอมเถอะยอมเถอะ
ยอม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 
เอาไปเสร็จแล้ว
นี่มาแล้ว
น่ากิน
เออเราจะกินน่ากินเอายังไงดีครับลูกพี่
เราต้องทาซอสแล้วเดี๋ยวเอาไปย่างพอตอนย่างเนี่ยซอสมันเริ่มแห้งนะเราก็ทาซอสซ้ำไปเรื่อยๆมีสองอันใช้สองอัน
เอ้าไม่ดีตรงกลางอ่ะ อีกอันนึงไปไหนอ่ะ
นู่นไง
อยู่ไหน
นู่นไง
นี่ไง
ตรงไหนวะ
นู่นไง
ไปหามาดิเดี๋ยว
อยู่นี่
อยู่แถวนั้นน่ะมั้งเอ๋เต้มันตัดอยู่อ่ะเราดู
เออไปดู
นี่อยู่นี่
เต้มันทำอยู่แถวนั้น
เดี๋ยวกูเป็นมึงกูกลับบ้านแล้ว
ไอ้กูแทงใส่หมูแล้วเนี่ยชึบใส่แล้วเนี่ย
ไม่ยอมถ่ายเลยมันไม่ยอมคนเลยคนเนี้ย
มันนี่มันนี่เฮ้ยอยากกระทานี่แล้วมันทาทั่วถึงเหรอถ้าเกิด
ใช่ก็เดี๋ยว
ไปอย่างเงี้ย
มันเป็นแปรงไงทาเลยนะ
เฮ้ยนี่กระทานะครับผม
อุ้ยเอ้ยหมูอะไรหมุนคอได้
คอหมุนคุณหมอ
เฮ้ย
หมูคอหมอคุณ
หมอยูก็หมูยอดิ
พวกกูเก่งไหมอ่ะไอ้สัส
มีแม่แคปซูลที่โครงอะไรเงี้ย
มีเลือกรสชาติ
มีรสชาติอะไรบ้าง
ก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูโตต้าเฮ้ย
เฮ้ย
ชอบชอบชอบตรงเท่
แต่รถมันเสียนี่รถเป็นอะไร
ก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเขาหักสลักหายวันนี้แค่สายไม่ไม่พัง
ไม่พัง ซ่อมแล้ว
แล้วมันเสียที่ที่จังหวัดอะไร
โอ้โหยุทธยามาที่ไทยไทยแท้ทางชลบุรีตราด
อ๋อ
แล้วก็กลับมาวนที่รังสิต
อ๋อ รถเสียรอนานป่วยป่วยเป็นอะไร
โอ้โหไอห้องไอแห้งไอกระดอกกระแดก มั่วแล้วในหัว
แล้วเมื่อก่อนไปหาหมอเห็นหมอสักมีสักอะไรบ้างนะหมอ
โอ้โหแขนซ้ายสักชาติราชสีห์แขนขวาสักหมีมีกำลัง หาเพชรตาแมว
สักหมาเพชรตาแมว
สักหมาแล้วเพชรตาแมวแล้ว
ป่วยก็เลยไปหากินข้าวอาหารสั่งป้าเลยนะ
โอ้ป้านี้ฟัน
ป้านิดคนแรกเลย ป้านิดคนแรกเลยว่ะ
คนใกล้ใกล้ตัว
แล้วสั่งอะไรกินอ่ะ
แกงเป็ดแกงไก่อะไรยูจีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แหละ
เออจบจบ
มีแม่อะไรบ้างนะมึงอยู่นะ
มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางลำภูเก็ตเวทไม่ไม่ ก็แม่มีปกป้องอยู่ของสาม
โอ้
แล้วแล้วแล้วไม่พี่นะแม่มีปกป้อง
ได้เห็นว่าไปเจอนกเป็นนกพันธุ์อะไรบ้าง
เจอนกเหรอ เอาแล้วเขาก็ไปเลยอ่ะเขามาส่ง
ต้องส่งให้เขาเฮ้ยสปอนนกอะไรบ้างนะ
ไอ้นกแก้วนกแก้วแล้วท้องดำนกหญิงสิรินทร์
ชอบดูสารคดี
ไม่มีนกแก้วเลย
นกแก้วแล้วทองดำไปตลาดไปซื้อมะกรูดแล้วก็อะไรอีกนะ
เฮ้ย
โอ้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมชโย
หิ้ว
ไอ้นี่มึงนึกได้ออกยังไง
ตามไหน
ต้องส่งมาเด็กมาก
ไอ้
ไอ้นี่ก็เสือกได้ด้วยนะ
แอปเปิ้ลเลยนะแอปเปิ้ลเลยนะ
อุ้ย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมันก็กล้วยส้มส้มส้มเนี่ย
อ้าวมันคือตับเหรอ มันคือเพลงพัฒนาสมองเด็กเฉย
โอ้นี่เราเล่นตลกกันเล่นเลย
อากาลีอะไรนะอากาลี
กะลีลีลากะลูกะลูลีลากะลี
กะ
กะกะลีซาสุ
ยี่สิบกว่าตับ
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมว่าคนดูก็ร้องได้ ปัดนั่งร้องตามอยู่ที่บ้าน
จดกินเน็ตบุ๊กเลย เล่นตับเยอะ มันระยะมาสามนาที สิบกว่าตับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทานะครับผมที่เราหมักเอาไว้ที่ลงไปที่ซี่โครงจนทั่วร่างกายเลยนะครับ
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
พร้อมลงแล้วอ่ะ
ได้แล้ว
ลงไป
อ่ะตามไปดูตามไปดูครับผมอุ้ยใหญ่มากนะเหมือนไอ้นี่เลยอะเบาะมอไซค์
โอเคอาย
อันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะให้เขาท่องคาถาวาร์ปไปเลยไหม
เฮ้ยงั้นต้องขอยืมแรงคุยทีนึงยืมคาถาวาร์ปไปเพราะว่าเราใช้เวลาปิ้งนานเหมือนกันแค่วาร์ปไปประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่าใช่
วาร์ปไปไหนฮะ
ไปข้างหน้าอนาคตไงเพราะจะได้ปิ้งสุกเลยไง
มึงไม่ฟังวะมันบอกละเอียดแล้วเมื่อกี้
เดินเวลาไปข้างหน้า
คือขอขอครึ่งชั่วโมง
ก็ไปจนอันนี้สุกอะครับ
เออ
โดดิดงดิโดดิดงเต้นตรงตรงตรง
เหมือนเขาอยาก ไอ้ขยันส่งขยันส่ง
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ
เออ
โดดิดงดิโดดิดงเต้นตรงตรงตรง อ่ะณบัดนี้
ณบัดนี้
เราทั้งหกเจ็ดคน
เราทั้งหกเจ็ดคน
จะวาร์ป
จะวาร์ป
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
วาร์ปไปได้
วาร์ปไปได้
ไป
ไป
โอเคดีครับ
อ้าว อย่ามันไอ้กูไม่พาวาร์ปไปละ
มันก็ไม่วาร์ปดิเงี้ย
มันไม่การถ่ายทำกูไม่รู้เรื่องเงี้ยแต่เสื้อเมียเมียทำให้นะเสื้อเสื้อเสื้อมันอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เนี่ยเมียทำให้นะ get out นะออกไปนะใครจีบมันไม่ได้นะ
จองเจ้านี้จองแล้ว
ใส่จัง
หมามันด้วย
ใช่ไหมบุ๊ก
ไม่ใช่หมาผมแต่ว่าอันอันเนี้ยผมออกแบบเอง
หมาหมาแฟนเก่า
ไม่ใช่หมาเก่าหมาในอินเทอร์เน็ตหมาในอินเทอร์เน็ต
หมาน้องพลอยหมาน้องพลอยอ่ะนะหมาน้องพลอยที่เลี้ยงด้วยกันอ่ะ
ไม่ใช่
หมาน้องพลอยหมาน้องพลอย
คาด
เรื่องนี้ไม่อยากจะพูดเลยบ่อยๆนะทำไมคุณไม่ใช่เผ่าเดียวกับเราแล้ว
ทำไม
คุณใส่บ็อกเซอร์
ตบแล้ว ยุคใหม่น้อง
มึงก็ใส่ใส่เกง
ไม่ใช่บ็อกเซอร์นี่กางเกงอะไร
กางเกง The Mean Collection ฮะ
นี่ ยุคไหนก็ใส่ได้
ใช่
ยุคหินยังใส่ได้เลย
ใช่ โชคดีเลยมันไม่บอกซักละลายปกติต้องบอกซักละลาย
มันไม่ละลายมันตะเข็บลุยเฉย
ใช่
เจ็บไม่ดี
ได้เสร็จแล้วโอเคไป
โอ้ยสวยงามมากนะครับเรือสวัสดิ์ขายอยู่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ไม่ต้องไปยุ่งกับเรือเขา อ่ะเดี๋ยวเราเอาถือไปใกล้ๆไป insert โดยบุ๊ก
เฮ้ย นี่มันเกาะเพชรเจ็ดสี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีคมจะหลุดแล้ว
เฮ้ยไหนไหนไหนไม่เอาสปอนจะอยู่เราตลอดไปสปอนจะไปไหน
ไม่ใช่ที่ของกูไอ้นี่บ้าไปเล่นไอ้ตำบลอะไรนะเยอะๆ
น้องก็ช้ำแล้ว
เอาเอาเอาอันนี้ดิออกไม่ได้เหรอ
ต้องแกะลวดก่อนอ่า
อุ้ยทำจนปวดมือหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
มือได้
กูเอาที่คีบแทงมึงได้ไหม
ไม่ได้นาทีเดียวสามรูไม่ได้แหกออกมาซี่แหกออกแล้วก็หยับเหยียบออกมาไม่ได้เหรอ
ลวดออกแกะแหกเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้ววะ
รู้เรื่องเนี่ย
สัตว์เอ้ย
นี่กูทำอยู่นะเนี่ย
กูช่วยอยู่เนี่ยบรรยายอยู่เนี่ยสารคดีต้องมีบรรยายวะ น่าบรรยายของบันอะไร
บันทึก
บันทึกไม่มีตาไม่มีอะไรใช่ไม่มีโอเคมีบรรยายต้องมีบันทึกไอ้สัตว์
มีบันทึกก็ต้องมีบรรทม
มีป่ะ
ไม่มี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 หรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ผมพูดไปเรื่อยแหละ ใช่ไหม
หมาป่า
เฮ้ยหมาป่าอย่าเพิ่ง
ร
รอก่อนรอก่อนอะไรเยอะ เร็ว
อุ้ยดูอุ้ยหลอกหมาอุ้ยหลอกหมาทุกคนอุ้ยหลอกหมาอุ้ยหยิบอะไรไม่รู้โยนไปอ่ะ หลอกยันหมา หลอกยันหมา
อะไรเยอะ เร็ว
อุ้ยหลอกหมาอุ้ยหลอกหมาทุกคนอุ้ยหลอกหมาอุ้ยหยิบอะไรไม่รู้โยนไปอ่ะเป็นไงครับคนยุคเอ่อยุคอดีตเอ้ยยุคอนาคต
เป็นไงครับ
น่ากินครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อยากคุยกับมึง
ชิมเลยไหม
ชิมเลยคนละชิ้นคนละชิ้น
เอาเลยไหม
ปวดชิ้นนี้เลยอุ้ยร้อนนะร้อนนะ
เอาเลยนะ
เอาเลยนะ
โคตรดี
โอ้โห
ยอด โคตรอร่อย
โอ้ดูมันดูเขาจับหมากันดูมันจับหมา
จริงเฮ้ยมันมันหอมแล้วมันอร่อยจริงอันเนี้ย
มันมีไอ้นี่ไงที่ใส่ใส่กับพิซซ่าอะไรนะ
แล้ว
มันช่วยให้เป็นฝรั่งเลยอ่ะ
เนอะ
อืม อร่อยสัสเลยมึงเนี่ย มาก่อน
โอ้โห ใจมึงเยี่ยมมาก
ใจหมาจัดเลย
อย่าเพิ่ง
ยัง อยากให้มันกัดปากงู โอ้ไม่เกลียดกูเลยอ่ะ
นี่คือความอร่อยของยุคนี้ที่เราทำกันมาสร้างสรรค์กันมาอย่างสุดยอดทั้ง
ขอหน่อย
ควรคิดไอเดียให้เกิดเป็นซี่โครงในค่ำวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะแชร์บ้างคลิปนี้ให้ให้คนยุคยุคนู้นดูด้วยนะยุคนู้นถ้าดูอยู่คุณมีไหมพวกคุณกินแคปซูลกัน ไม่มีทางได้เล่นรบอะไรแบบนี้ถ้าอยากมีตามหามีดกฤษณะกาโบแล้วคุณก็ท่องคาถาแล้วมาที่นี่ไม่ไม่เข้าใจท่อนไหนบทไหนถามถามถามบิ๊ก
เลยไปถามได้ทักทักทักถามในแชทเลย
เขาถามในแชทว่าพี่บิ๊กบทมันท่องยังไงนะผมเจอแล้วบางทีคนเจอมีดแล้วกฤษณะกาโวแล้วแต่ท่องไม่เป็น inbox มาถามบิ๊กได้แล้วคุณจะได้กินที่ทองจากพวกเรานะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้ลอง เมื่อกี้ผมเล่นมุกนะ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด รู้จะ inbox มาจริงจัง
ให้คะแนนดีกว่าครับคนที่จะมาจากนอกโลกเอ้ยมาจากโลกอื่น
เต็มเท่าไหร่ครับ
อ่ะบ้านคุณเต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
โอ้ย กระจอกมาก
ไม่คิดแบบอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเลยเหรอ
อันของผมเต็มเต็มตึง คุณก็ไล่ไปเลยเต็มตึงก่อนนี้ก็ก่อนนี้ก็ว้าย ว้ายโอ้ย โอ้เต็มตึงให้เท่าไหร่
สอง
อุ้ยเกือบนะ
เกือบอยู่
ก็เกือบนะให้ให้ต๋องนะ
เต็มเต็มตึงไม่ให้ต๋องเลยอ่ะ
เต็มตึงให้ต๋องอ่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่มาจากโลกอื่นขอบคุณมากๆที่มาหากันนะครับ
มาจากโลกเดียวกับเรา
เอ้ยมาจากอนาคตเดี๋ยวเราจะส่งเขากลับ
วันหลังผมอยากให้พวกไปที่เวลาผมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปผมไป
ไปกินแคปซูลอนาคตกัน
ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเราส่งส่งกลับบ้านเลยเอาเอานี่มามนมนมา
มาเนี่ย
มามามาตัวเลยครับตัวเลย มน เอาคุณเราคุณท้องเลยครับ
ครับผม
เราพากลับไป
มีดอาบยาพิษไปเลย มันเหนียวเหนียว
มีดอาบยา
ไม่เขาเรียกว่าตกมัน
อ๋อ
ความศักดิ์สิทธิ์มันตกมันมันนี่ไม่ได้ไปคนเดียวไปมานั่งนี้ก็ห่างหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูติดไปด้วยต้องยืนด้วยอย่ายืนหมดนี่ขอบคุณมากทุกคนที่ดูจบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไทยโอน่าด้วยนะครับผมเพื่อโซเชียลหน้าช็อปไม่อยากกดก็มีด้วย
ได้ครับ
ติ๊กต็อกอย่าลืมนะครับเข้าไปกดกันด้วย
โอน่าก๊อปปี้ครับ
ก็จะวัดโอน่าขึ้นดูเลยเออเดี๋ยวเรารอเขาเข้าไปก่อน อ้าวไปยืนนั้นทำไมล่ะ
เออ
ไปอนาคตไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หายไปแล้วแต่เขายังไม่ยอมวางมีดกฤษณะ
O H A N A ohana เว้ย O H A N A โอฮาน่า